คุณรู้ไหมว่าการดึงหางแมวอาจทำให้มันอัมพาตได้ ข้อความนี้กำลังแพร่หลายบนโลกออนไลน์ แต่ความจริงแล้วมันเป็นข่าวปลอมที่อาจทำให้คนรักสัตว์กังวล โดยไม่จำเป็นวันนี้เราจะมาตรวจสอบความจริง และแจ้งให้คุณทราบว่าการดึงหางแมวจริง ๆ แล้วมีผลอย่างไรบ้าง แต่นี่คือจุดที่สร้างความขัดแย้ง บางคนอ้างว่าการดึงหางแมวอาจทำให้มันอัมพาตได้ แต่จริงหรือไม่ที่การกระทำนี้สามารถส่งผลต่อระบบประสาทและสมองของแมวได้โดยตรง กองบรรณาธิการสนุกนิวได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วพบว่าข้อความนี้เป็น ข่าวปลอม ที่ไม่มีฐานะทางวิชาการและได้แพร่หลายตั้งแต่ปี 2015 ทำให้เกิดความเข้าใจผิดในวงกว้างเกี่ยวกับโครงสร้างร่างกายของแมว และทำไมข้อความนี้จึงถูกแชร์อย่างกว้างขวาง คำตอบคือความกังวลของคนรักสัตว์ต่อสุขภาพของสัตว์เลี้ยง แต่ข้อมูลที่ผิดพลาดอาจทำให้เกิดความเครียด โดยไม่จำเป็นดร.สาภาพรชิตานนท์อาจารย์ประจำคณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อธิบายว่าหางแมวมีเส้นประสาทและกระดูกสันหลังส่วนปลายการดึงแรงเกินไปอาจทำให้เกิดอาการเจ็บหรือหางหัก แต่ไม่ได้ทำให้เกิดอัมพาตเพราะไขสันหลังส่วนที่ควบคุมการเคลื่อนไหวหลักอยู่ที่กระดูกสันหลังส่วนเอวไม่ใช่ที่หาง แต่คุณควรระวังสิ่งนี้ แม้ว่าการดึงหางแมวจะไม่ทำให้มันอัมพาตแต่การกระทำนี้อาจทำให้แมวตกใจเกิดความเครียดและส่งผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับสัตว์เลี้ยงในระยะยาว ดังนั้นผู้เชี่ยวชาญแนะนำให้หลีกเลี่ยงการดึงหางแมว โดยไม่จำเป็นเพื่อความปลอดภัยและสุขภาพทั้งร่างกายและจิตใจของสัตว์เลี้ยง คุณคิดอย่างไร คุณเคยดึงหางแมวมาก่อนไหม คุณเห็นด้วยกับข้อมูลนี้หรือไม่ มาแชร์ความคิดเห็นของคุณกันในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเถอะ